สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่แจ้งวัฒนะซอย 5 นะครับ ก็เดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปดูบอลกันต่อครับ วันนี้เทโรเจอกับสงขลา FC นะครับ เดี๋ยวเราไปที่สนามกันครับ ไปเลย ครับก็ขับเข้ามาแล้ว วันนี้ดูรถไม่เยอะ เท่าไหร่นะครับ อาจจะ ยังไม่ถึงเวลา แต่เดี๋ยวเรารีบไปสนามก่อนวันนี้มาเร็วด้วย นะครับ จะได้ไปจับจองที่นั่งกัน ครับ เดี๋ยวเจอกันที่สนามเลย
Okay, let's go.
ถึงสนามแล้วครับ แต่วันนี้ก็บรรยากาศดูคนน้อยๆนะครับ เดี๋ยวลองไปที่อัฒจันทร์ดีกว่าครับเผื่อเขานั่งรออยู่ตรงนู้นครับไป ก็ยังเงียบแปลกๆ ไปเฮ้ยเอ้า เฮ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย เรามาผิดที่ไหมเนี่ย สวัสดีครับวันนี้มาที่สนามวัวชนบ้านหนองตาลนะครับ จังหวัดสงขลานะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูวัวชนกันนะครับ
แล้วทำไมสนามอย่างเงี้ย
วันนี้เทโรเจอสงขลาไม่ใช่เหรอ
ใช่
เดี๋ยวนะเริ่มงงแล้ว
ดูตารางอ่ะดูตาราง
ดูตาราง matchday เอ้า เตะสนามติน ชิบหาย ยังไงเนี่ย โอ้มาผิดที่แล้ว งั้นเดี๋ยวนั่งดูเขาถมสนามแล้วกัน โอ้ครับ พี่เขากำลัง เดินเกมอยู่นะครับตอนนี้ไม่ใช่เดินเครื่อง <laughs> กลับมาอีกทีนะครับก็เจอ เชียงใหม่ยูไนเต็ดนะครับในวันที่
Okay, let's go.
21 กันยานะครับก็มาเจอสนามแห่งนี้นะครับ